ขอให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับมัน อ้าว วันนี้น้องแนนไม่มาทำงานเหรอ
เออ มันเกิดอุบัติเหตุอะครับพี่ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยอะ
โถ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 ไม่น่าเลยเนาะเห็นกันอยู่หลัดหลัด
ตอแหล
กิมีหน้าที่ทำงานก็ทำไปไม่ต้องกระแดะที่ปากทำ
ก็พูดลอยๆใครอยากรับก็รับไปสิ
คนอะไรแขวะคนอื่นยังน่ารักเลย
นี่แฟรงค์แกเป็นเด็กฉันนะ
ก็พี่เจ้าโอเขา
จะโอทำไมเหรอ ฉันขอสั่งให้แกหยุดชมมันเดี๋ยวนี้ และให้แก รักฉันหลงฉันคนเดียวเข้าใจไหม
เข้าใจครับพี่ลูกตา
คอยดูนะลายต่อไปคือมึงอีจะโอ
บอสคะเอาเอกสารมาให้เซ็นนะคะ
จะให้ผมเซ็นตรงไหนล่ะครับ
ก็เซ็นตรงนี้อะค่ะ หรือว่าบอสอยากจะเซ็นตรงไหนคะ
แหมแหมแหมไปให้เซ็นเอกสารแค่เนี้ยไปซะนานเชีย
ก็ต้องนานหน่อยอะเพราะว่าเซ็นหลายจุดทำไมล่ะคะ
สวยตายแล้วอีนมโต
ก็แน่นอนยอมรับว่านมโต
ซิลิโคนทั้งนั้น
ของจริงค่ะไม่เชื่อก็ลองจับดู
โอ้ยใหญ่จริงครับเต็มคาราเบลเลย
ไอ้เป้ว มึงไม่น่ามาเล่นกับกูเลยนะอีจ๊ะโอ กูเตือนมึงแล้วนะ คราวเนี้ย มึงเสร็จกูแน่ โอมัตตาลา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  ขอสั่งให้มึง มีแต่ความวุ่นวายขอให้สิ่งเลวร้ายอัปรีทั้งหมดเข้ามาสู่มึง ขอให้ชีวิตมึงไม่มีความสุขขอให้สิ่งเลวร้ายถาโถมเข้าตัวมึง
มองอะไรกันอะ
ก็มองคนสวยไงครับ พี่เจ้าโออยากได้พี่เหรอพี่
เฮ้ยพวกมึงอะใครดีใครได้นะเว้ย
ตายแล้ว มันสวยจริงๆด้วย คนทั้งออฟฟิศติดกันเหมือนหมาเลย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พวกเขาทำสายตาหืนใส่อ่ะโธ่กลัว
ก็พี่เจ้าหัวสิบอส วันนี้เขายั่วยวนพวกเราทั้งบริษัทเลยอะ
อะไรฉันก็แต่งตัวแบบนี้ทุกวันอ่ะ
ก็เที่ยวไปหว่านเสน่ห์ให้ใครต่อใครเขาจนทั่ว ทำอะไรก็รู้อยู่แก่ใจหรอกนะ ขนาดบอสอะยังตกหลุมพรางกันเลย
ปากดีนะไอ้แก
ทำไม จะตบเหรอ ตบสิ
เฮ้ยพอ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 อยู่ต่อหน้าผมยังทะเลาะกันอีกเหรอเจ้าโอคุณมาเจอผมในห้องดำส่วนคนอื่นน่ะ ทำงาน
ผมไปด้วยได้ไหมครับบอส
แกอยู่นี่ จ้าโอ แกโดนบอสเล่นงานแน่ สมหน้า
นั่งก่อนสิ
บอส
หน้าฉากผมเป็นบอส หลังฉากผมเป็นอาจารย์สายเวทดำที่เก่งที่สุด
แล้วบอสเรียกฉันมาทำอะไรอะคะ
เพราะคุณโดนยาสั่งยังไงล่ะ
ยาสั่ง ใครจะสั่งอะไรใส่ฉันอะ อันนี้ไม่ไม่รู้เรื่องเลยอะ
ก็คนที่อยากทำให้เธอชิบหายยังไงล่ะ ทำยาสั่งใส่ให้ผู้ชายในออฟฟิศปั่นป่วน แล้วมารุมล้อมเธอไง
อีตุ๊กตา งั้นเรามีวิธีแก้แค้นยังไงบ้างคะ
ไม่ยาก ถอนออก สั่งกลับ ง่ายๆ
งั้น บอสช่วยฉันได้ไหมคะ ส่วนค่าครูอ่ะ ฉันขอเปลี่ยนเป็น
เป็นไง บอสคงไล่แกออกแล้วใช่ไหมอีจ้าอ๋อ
คนที่จะโดนไล่ออกอ่ะก็คือมึงไงอีตุ๊กตาแต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะยาสั่งที่มึงทำใส่อ่ะมันเสื่อมหมดแล้ว
อีนี่นี่ มึงจะเอากับกูใช่ไหม
อ๋อ อุ๊ย เป็นอะไรอ่ะ
ยังไงล่ะที่จะสั่งคนอื่น
รู้สึกยังไงฮะโดนสั่งชิบหายบ้างอ่ะ เอ้ยจบเลยไอ้ไอ้โอ้โห ไอ้ไอ้ แกเจ็บขนาดนี้ยังสั่งได้เหรอ
ไม่ใช่ตุ๊กตาสั่งหรอก ผมเป็นคนสั่งเอง
ทำไมบอสถึง
ไอ้พวกโง่ๆเนี่ยไม่ควรถามเยอะนะ ไอ้แฟรงค์
ครับบอส
เอาผู้หญิงสองตัวนี้เนี่ย ไปบูชายัญให้อาจารย์ใหญ่หน่อย
บูชายัน
พอบูชายันกับอาจารย์ใหญ่เสร็จ พี่เจ้าแฟรงค์ขอนะครับ แฟรงค์ทนมานานแล้ว
จำไว้นะสาวๆ ใครที่เล่นกับยาสั่งเนี่ย ใครที่เก่งกว่าย่อมเหนือกว่าเป็นธรรมดา เอาตัวไป
ไปลุกลุกมา บอสไม่ปล่อยใครไว้แน่ มา ใครไม่หรอกเตรียมตัวไว้เลยมานี่